สำหรับเมนูของลูกค้าก็มีมาไม่ซ้ำกันในแต่ละวันนะครับ วันนี้ลูกค้าเอาอะไรมาให้เราทำไปดูกันเลยครับ วันนี้ลูกค้าเอาหมูมาให้เราทำยำหมูครับ หมูของลูกค้าน้ำหนักน่าจะประมาณ 3 ขีดครับ เราจะล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เอามาสไลด์เป็นชิ้นพอดี ไม่เล็กมากหรือหนาจนเกินไปสำหรับในส่วนของรสชาตินั้นลูกค้าบอกว่าขอรสเปรี้ยวเผ็ดรสจัดมาได้เลย ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากขายอาหารตามสั่งหรือว่าอยากจะทำอาหารทานเองที่บ้านกดติดตามครัวเตยหอมมาได้เลย เรายินดีแบ่งปันทุกท่านทุกเมนู เพื่อนๆสามารถนำไปต่อยอดได้เลยนะครับ ปรับให้เป็นสูตรของตัวเองได้เลย หลังจากที่เราสไลด์เสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปเราไปเตรียมผักกัน ในส่วนของผักนั้นผมจะใส่อยู่ 3-4 อย่างนะครับ มีมะเขือเทศ หอมแดง แล้วก็ผักชีใบยาว หลังจากที่หั่นเสร็จเรียบร้อยก็ใส่ถ้วยพักไว้ก่อน ในส่วนของมะนาวนั้นผมจะหั่นไว้ 2 ลูกนะครับ ถ้าไม่เปรี้ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มอีกทีนึง เพราะว่าต้องใส่น้ำมะขามเปียกด้วย หาหม้อมาใบหนึ่งครับ ใส่หมูของเราลงไปได้เลย ตามด้วยน้ำมะขามเปียกสัก 3-4 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็จะรวนหมูของเราให้สุก 100% ไปเลยนะครับ จะใช้เวลาสักประมาณ 3-5 นาที
ล่าม50 บาท
หลังจากที่หมูของเราสุกได้ที่เราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆทำตามนี้ได้เลย อันดับแรกผมจะใส่มะนาวลงไปก่อนสัก1ลูกครับ3ซี่ถ้าไม่เปรี้ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังก็ได้ ตามมาด้วยพริกป่นสัก 2-3 ช้อนโต๊ะลูกค้าท่านนี้ทานเผ็ดได้นะครับผมใส่เยอะหน่อย แล้วก็ข้าวคั่ว2ช้อนโต๊ะ หลังจากที่ปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน และที่ขาดไม่ได้สำหรับเมนูนี้ก็คือผงนัวใส่ลงไปสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อนๆท่านใดชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลย หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันอีกสักรอบหนึ่งชิมรสชาติให้เรียบร้อยเปรี้ยวเผ็ดเค็มเอาที่ลูกค้าชอบเลยนะครับ แล้วค่อยมาทำขั้นตอนสุดท้ายโดยการใส่ผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ หลังจากที่ใส่ผักลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกสักรอบหนึ่งไม่เกินครึ่งนาทีนะครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเมนูยำหมูจานนี้จะถูกใจคุณลูกค้าครับกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาอุดหนุนกัน ไม่ว่าจะเป็นขาประจำขาจร ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ขายอาหารตามสั่งตอนนี้กำไรต่อจานน้อยมากๆ ราคาวัตถุดิบก็เพิ่มขึ้นทุกวัน เพื่อนๆที่ขายอาหารตามสั่งมีวิธีปรับตัวยังไงบ้างครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวิธีปรับตัวของครัวเตยหอมนะครับ เราจะซื้อแค่ใช้วันต่อวันก็พอนอกจากเป็นหมูกรอบหรือว่าหมูชิ้นที่เราต้องหมักไว้นอกจากนั้นเราจะซื้อแค่วันต่อวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหมึกไก่หรือผักต่างๆ จะซื้อของมาสต็อกไว้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ หมดแล้วก็หมดเลย ลูกค้าก็ไม่ว่าอะไรครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม